สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังตามหา Toyota 2.4 Prerunner ตัวมิดนะคะ วันนี้ไว้จัดให้ 1 คันรถปี 21 พี่จ๋าเอาไปเลยราคา 609,000 บาท งวดตลอดสัญญา 10,100 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปี 84 งวดนะคะอยากให้ค่างวดถูกลงแนะนำวางเงินดาวน์เพิ่ม เงินดาวน์รถหมื่นละ 200แสนละ 2,000 พี่จ๋าใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะพร้อมแล้วดูตัวรถเลยค่ะ คันนี้ลูกค้าขาเป็นตัวมิดนะคะโฉมใหม่ตาไฟ LED projector คันนี้ไวโชว์ห้องเครื่องไปเลย รถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะน็อตเดิมๆค่ะหน้าเดิมๆลูกค้าขาแบตเตอรี่เก่าไว้เปลี่ยนให้เลยนะคะคันนี้เป็นระบบเบรก ABS เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้แม็กเดิมโรงงานลูกค้าขายางขอบ 18 นะคะ กระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวแล้วก็คิ้วกันสาดครบ 4 มุม 4 ประตูเป็นยกสูง คันนี้มีบันไดข้างมาให้ระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนี่ ไมล์ลูกค้าขา100,000นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองข้าง หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันเลยลูกค้าจ๋า น็อตเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะคะ รถไม่มีประวัติเฉี่ยวชนมานะ ด้านหลังกว้างๆนั่งได้ 3-4 คนมีที่พักแขนวางแก้วให้บางเดิมทั้งคันนะคะสำหรับใครมองหา Prerunner ลูกค้าคะราคาดีมาก คันนี้เซ็นเซอร์นะคะ 2 ตัวมีกล้องถอยให้อีกแม็กไลเนอร์ไม่ตรงรุ่นแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ นี่ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวไว้ทิ้งรายละเอียดเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ต่างจังหวัดนะไว้มีบริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถได้ฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอนจ้า